สวัสดีครับ พี่น้อง วันนี้พบพ้อกันกับ ไอ้เขยห้วยเม็กนะครับคนเก่าคนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ ไอ้เขยกติพาพี่พาน้องเฮ็ดไผ่หญ้าไผ่หญ้าคาสำหรับมุงเถียงนา หรือว่าสำหรับมุงเพิ่งมาแงนหรือว่ามุงอิหยังต่างๆนะครับ ไผ่หญ้ามีลักษณะเป็นแบบใด นี่ครับพี่น้อง นะครับ แบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับเขาเอิ้นไผ่หญ้าคาครับ เดี๋ยวนำไปเบิ่งเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องตอนนี้เขากลับมา พ่อ ป้าหญ้าคา ที่เขาต้องการนำไปอัน ไปถักไปเฮ็ดเป็นไผ่หญ้านะครับ เดี๋ยวเคยของเมฆสิทำการเกี่ยว หญ้าคาเด้อพี่น้องเด้อ เอาเกี่ยวหญ้าคาแล้วพี่น้องเขาก็เฮ็ดเป็นกำกำกำเขาก็มาตากแดดไว้ให้มันแห้งครับ ขั้นตอนต่อไปเขาก็ มาหาตัดไม้ไผ่เนาะพี่น้องเนาะเอาไปเฮ็ดอ่าก้านไผ่หญ้าพี่น้อง เลือกเอาไม้ไผ่แก่ๆแหน่จักหน่อยพี่น้อง หลังจากนั้นเขาก็นำไม้ไผ่มาผ่าพี่น้อง ผ่าปุ๊บ ผ่าออกไปเป็นนิ้วแบบนี้แล้วเขาก็ทำการ สอ ตกแต่งครับ ความยาวนี่สันยาว ก็ที่อยู่ที่เอาที่เฮามัก ยาวเมตรครึ่งหรือว่าสองเมตร ก็ได้ครับ นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง หลังจากที่ตาก หญ้าคา ให้แห้งแล้ว เขาก็เอามา ถักนะครับเนาะ มาสานมาถัก โดยใช้เสือกฟางเฮานี่ เป็นตัวรัด กะพรมน้ำจักหน่อยพี่น้อง เพื่อบ่ให้มัน อ่าขอบจนเกินไป นี่นะครับพญาที อ่าไพ่สำเร็จรูปแล้วถักเรียบร้อยแล้วรอการเอาไปมุงหลังคาต่อไปครับ นี่นะครับพี่น้องไพหญ้าที่เฮาไพ่แล้วเฮาก็สิเอามาทำการมุง อ่า เพิ่ง เพื่อกันแดดกันฝนครับ ครับคลิปนี้ก็ลาพี่น้าน้องไปครับไพหญ้าสวยๆงามๆนี่นะครับฝากติดตามเลยนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ